ดวง 12 ราศี ราศีใดนะครับระวังบุญเก่าจะหมดเอา นะครับต้องอย่าเพิ่งตกใจนะบุญเก่าหมดก็ต้องไปเสริมบุญไปสร้างสิ่งต่างที่ดีอะนะครับอย่าขึ้นไพ่ร้ายๆนะถ้าไพ่ร้ายๆขึ้นราศีไหนแสดงว่าราศีนั้นน่ะมีโอกาสบุญเก่าจะหมดนะครับผมจะเลือก12ใบ12ราศีคือพูดง่ายๆว่าราศีละใบนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นะครับมาดูซิราศีแรกเริ่มจากราศีมังกรขอให้ได้ไพ่ดีนะข้อตกลงกันก่อนไพ่ดีถือว่าบุญดีวาสนาดีไพ่รุนแรงไพ่ร้ายทุกชนิดหรือว่านะครับเป็นไพ่น่ากลัวจริงเราก็ถือว่าหมดบุญต้องไปทำบุญเสริมบุญนะครับดูนะครับราศีมังกรครับได้ไพ่เดอะซันโอ้โห ราศีมังกรมีโชคมีลาภบุญสูงวาสนาชะตาชีวิตดีมากใบที่2นะครับคือราศีกุมครับได้ไพ่โอ้โหก็ยัง The Star เนาะมีความโชคดีมีความโดดเด่นนะราศีกุมนะครับมาดูครับราศีมีนได้ไพ่ Chariot ครับช่วงนี้ก็ยังแปลความหมายว่าปานกลางเข้มแข็งสร้างมีความอุตสาหะวิริยะยังเป็นไพ่โดดเด่นนะครับมาดูครับราศีเมษครับได้ไพ่คิงดาบเข้มแข็งอุตสาหะนะครับต่อบุญอยู่เสมอก็แสดงว่าเขากำลังดวงโดดเด่นอยู่มาราศีพฤษภครับโอ้ไพ่ดาบแล้วครับช่วงนี้ต่อบุญโดยด่วนเลยนะครับราศีพฤษภนะครับมีแต่ปัญหานู่นนี่การเงินความทุกข์ความทรมานเหนื่อยใจเพราะฉะนั้นรีบไปทำบุญต่อบุญนะครับราศีเมถุนครับได้ไพ่5ดาบ ราศีเมถุนนะครับก็ยังมีปัญหาความทุกข์ความกังวลใจความทรมานใจรีบไปต่อบุญเช่นเดียวกันนะครับช่วงนี้นะครับมาดูครับราศีกรกฎนะครับได้ไพ่7เหรียญครับดวงดีครับมีความเจริญรุ่งเรืองบุญยังสูงวาสนาชะตายังดีมากมาดูครับราศีสิงห์ครับได้ไพ่ Judgment คำพิพากษาอันนี้แปลความหมายถึงความรอบคอบระมัดระวังตัวเองอยู่เสมอแล้วก็เติมบุญไพ่ Judgment เขาเรียกว่าไพ่ความดีได้ดีแล้วก็รู้จักระมัดระวังตัวเองเพราะฉะนั้นราศีสิงห์เขาเรียกว่าเป็นคนที่รางสังหรณ์แม่นยำนะครับมาดูครับราศีกันครับได้ไพ่นะครับเจ้าชายไม้เท้าก็ยังเป็นไพ่ดีอยู่เป็นไพ่ของความขยันความกระตือรือร้นมีความมุ่งมั่นนะครับก็เรียกว่าบุญยังดีมาดูครับราศีตุลนะครับได้ไพ่8ดาบใครรู้ตัวว่าเกิดนะครับราศีตุลช่วงนี้ไปทำบุญนะครับต่อบุญต่อดวงชะตาเพราะว่าช่วงนี้ปัญหาสิ่งต่างมันเริ่มเข้ามาแล้วนะครับต่อบุญต่อดวงชะตาก็จะเสริมบุญได้มาดูนะครับราศีพิจิกครับได้ไพ่ สี่ไม้เท้าครับบุญยังดีมีความเข้มแข็งมีความขยันมีความอุตสาหะนะครับมาดูครับราศีสุดท้ายราศีธนูครับแม่สามดาบนะครับช่วงนี้ก็เริ่มที่จะต้องไปต่อบุญเช่นเดียวกันเพราะว่าปัญหาสิ่งต่างเข้ามาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นใครที่เกิดราศีพฤษภนะครับราศีเมถุน ราศีตุลและก็ราศีธนูนะครับต้องบอกว่าไพ่ดาบนะครับไพ่กำลังจะหมดบุญเก่านะครับจะต้องรีบไปต่อบุญทำสิ่งต่างๆที่ดีนะครับช่วยเหลือผู้คนสร้างความดีนะครับ สำหรับวันนี้อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมก็มาถึงจุดสุดท้ายของรายการวันนี้ก็ต้องขอให้ทุกคนร่ำรวยมีความผาสุกมีโชคลาภในวันที่ 16 กรกฎาคมนี้นะมีการเงินการทองที่ดีดวงดีนะครับและอย่าลืมนะกตัญญูกับคุณพ่อคุณแม่รวมถึงล้างมือให้สะอาดเดินทางไปไหนสวมหน้ากากและเป็นคนมีระเบียบมีวินัยนะครับเพราะเราต้องปลอดภัยไร้โควิดครับสำหรับวันนี้อาจารย์มงคลรอดที่ธรรมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ